เช็คให้ชัวร์ รู้ให้รอบก่อนลงทุน ด้วยเครื่องมือจาก ก.ล.ต.
คุณเต้ ได้ยินว่าเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
มั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ เพราะคุณแพทเลยนะเนี่ยทำให้ผมรู้ว่า ก.ล.ต.ให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนด้วย ตอนแรกก็คิดว่าแค่กำกับดูแลตลาดทุนอย่างเดียวซะอีก
ใช่ค่ะคุณเต้ แต่จริงๆ แล้ว ก.ล.ต. ยังทำเรื่องให้ความรู้และปกป้องผู้ลงทุนด้วยนะ
แล้วเรื่องสินทรัพย์ดิจิทัลล่ะครับ เขามีให้ความรู้ด้วยหรือเปล่านะ
มีค่ะคุณเต้ ที่เว็บไซต์ ก.ล.ต. Crypto Academy เขามีบทเรียนออนไลน์จากผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตที่ให้ความรู้เรื่องนี้อยู่นะคะ
ดีเลยครับ ว่าแต่คุณแพทดูนี่สิครับ คุณคนนี้เขาชวนลงทุนการันตีผลตอบแทนตั้ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ใจเย็นๆ นะคะคุณเต้ ดาวน์โหลดแอป SEC Check First เช็คให้ชัวร์ก่อนลงทุนดีกว่าค่ะ
ว้าว ค้นหาแป๊บเดียวก็รู้เลยว่าคนชวนได้รับอนุญาตหรือเปล่า แอปของ ก.ล.ต.เนี่ยสะดวกดีจริงๆเลย
หรือเช็คที่ Investor Alert ในเว็บ ก.ล.ต. ก็ได้ค่ะ ว่าใครที่ไม่ได้เป็นผู้ประกอบธุรกิจภายใต้การกำกับดูแลของ ก.ล.ต. บ้าง
ขอบคุณมากครับคุณแพท